คุณเชอครับ นี่ลูกค้าผม ผมดูแลเอง เชิญคุณดูบ้านได้ตามสบายเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ภูมิ ทำงานเป็นไหมเนี่ย จะบริการใครก็ดูสภาพมันด้วย ดูสิแต่งตัวอย่างกับคนสวน สภาพแบบนี้เหรอจะมีปัญญาซื้อบ้านหลังละหลายสิบล้านอะ
เออขอโทษนะครับ พอดีผมไม่ได้มองใครที่ภายนอกนะครับ
นี่แกหลอกด่าฉันเหรอ
เปล่านี่ครับ ขอโทษนะครับผมต้องไปทำงาน น้ำมาแล้วครับ
นี่เธอ ใครอนุญาตให้เอามือสกปรกของเธอไปจับข้าวของฮะ ถ้าเกิดมันเสียหายขึ้นมาเธอจะมีปัญญาชดใช้ไหม ดูแต่งตัวสิ อย่างกับคนสวน ฉันจะบอกอะไรให้นะ เก็บเงินของเธอ ไว้จ่ายหนี้ธกสเถอะ แจกันอันเนี้ยอันละเป็นหมื่น ไม่ใช่อันละสิบยี่สิบบาท
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าบ้านหลังนี้ ขายไปหรือยังครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชายถามว่าบ้านหลังนี้ขายไปแล้วหรือยังใช่ไหมคะ